โอเค สวัสดีค่ะ สำหรับ เพื่อนๆที่ follow อเล็กนะใน YouTube นะคะ วันนี้อเล็กก็ จะมาพูดต่อนะคะสำหรับเรื่องของตัวเลข ก็จะพยายามที่จะไม่ให้มันยืดยาวมากเนาะ พอดีเพิ่ง เพิ่งออกมา นึกขึ้นได้ว่าวันนี้เรายังไม่ได้บอกเลยนะ จากเลขข่าวที่แล้วไป ทีนี้จะมาพูดถึงเลขสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองนะคะสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองเนี่ยในความเชื่อหรือว่าเท่าที่ได้ศึกษามาเนี่ย เป็นเลขที่ควรจะหลีกเลี่ยงนะสองเจ็ดแล้วก็เจ็ดสองซึ่งในในในเบอร์โทรศัพท์ของอเล็กเองเนี่ย ก็ใช้เลขนี้แหละก็ใช้สองเจ็ดกับเจ็ดสองนี่แหละค่ะถึงถึงพูดได้ไงว่า ถ้าเราซื้อ ถ้าซื้อโทรศัพท์เอ่อถ้าซื้อเบอร์โทรศัพท์ ถ้าจะซื้อเบอร์โทรศัพท์ใหม่นะซื้อซิมใหม่หรือว่าจะใช้เบอร์ใหม่เนี่ย จะไม่เอาเลขนี้ละ อ่า เลขสองเจ็ดเจ็ดสอง แล้วก็ เลขศูนย์ที่มีเลขศูนย์ถ้าเบอร์ที่จะซื้อเนี่ยแล้วมันมีเลขศูนย์นะ จะไม่เอาจะไม่เอาตัวนั้นเลยจะไม่เอาเบอร์นั้นเลย คือ อันเนี้ยมันวิเคราะห์อันเนี้ยวิเคราะห์มาจากที่ซื้อจริงนะวิเคราะห์มาจากอ่าไม่ใช่ที่ซื้อจริงคือที่เป็นเบอร์ที่ที่อเล็กใช้จริงๆนะคะ ก็นี่แหละค่ะ คือเราบอกจาก เอาเบอร์ที่ที่เราใช้จริงๆนี่แหละมาบอกมาวิเคราะห์วิเคราะห์เพราะเราก็ เราก็อยากที่จะ รู้ว่า มันความหมายของมันอ่ะมันตรงกับที่ที่เขาที่เขาเอ่อมีการเก็บสถิติหรือว่าที่เขาบอกบอกกันมาไหมแล้วเราก็ เอามา เอามาวิเคราะห์ว่าอ๋อฉันใช้ว่าอเล็กอเล็กเนี่ยวิเคราะห์ตัวเองว่าอเล็กใช้เบอร์นี้นะ แล้ว ตลอดระยะเวลาที่ใช้เบอร์นี้อ่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะถึงแม้ว่าอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวนะว่ามันจะไม่ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอมันจะร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม มันก็ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนตัวเป็นความเชื่อส่วนตัว แต่จากที่อเล็กใช้มาเนี่ยอย่างที่ที่เคยบอกไปแล้วว่าถ้ามีเลขศูนย์นะอเล็กก็จะไม่เอา ซึ่งเมื่อก่อนถ้ารู้แบบนี้นะก็จะไม่เอาเหมือนกันไม่เอาเบอร์เบอร์นี้เหมือนกันแล้วก็สองเจ็ดเจ็ดสองเนี่ย เป็นเบอร์ของอะไรที่มันวุ่นวายมากเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของหนี้สิน คือไม่รู้จักจบอ่ะมันวนเวียนวนเวียนมันไม่รู้จักจบอ่ะแล้วก็ มันมีผลทำให้เราเหมือนกับว่า มันต้องมันต้องใช้อยู่ตลอดมันต้องจ่ายออกไปตลอดจ่ายไปตลอดแล้วก็ทุกอย่างมัน มันไม่จบไงมันคาราคาซังมัน เหมือนกับการ ที่แบบว่า เรื่องไม่จบอ่ะคือใช้แล้วก็ยังต้องใช้อีกใช้แล้วก็ยังต้องใช้อีกใช้ไปเรื่อยๆจ่ายไปเรื่อยๆเราก็อาจจะมีผลมีผลกับกับตัวเองนะที่แบบว่า อืม คือเรื่องมันมันแบบมันวุ่นวายไปหมดใช้ตรงนู้นแล้วก็เราก็ต้องมาใช้ตรงนี้จ่ายตรงนู้นแล้วต้องมาจ่ายตรงนี้คือมันมีแต่เรื่องรายจ่าย สำหรับตอนนั้นนะมีแต่เรื่องรายจ่าย แต่ที่บอกอะรายรับมีเข้ามาไหมมีแต่ว่ารายจ่ายก็มีมีตลอดเลยรายจ่ายมีตลอดอาจจะเป็นที่ตัวเราเองด้วยก็ได้เพราะว่าเราก็ เราก็เอ่อ เรียกว่าเราก็ใช้จ่ายในในแบบที่ว่า บางครั้ง เราก็ไม่ได้คิดถึง อะไรแบบที่ว่าเออควรจะ คือเรียกว่าใช้จ่ายตามใจที่เราอยากจะใช้อ่ะนั่นแหละค่ะ มันก็มีผลเนาะสำหรับคนอื่นอเล็กไม่รู้นะแต่สำหรับอเล็กว่าเลขนี้อเล็กไม่เอาสองเจ็ดเจ็ดสองถ้าหาเบอร์ถ้า ซื้อซิมใหม่เบอร์ใหม่ก็จะไม่เอาก็จะไม่เอาเบอร์นี้ สามเลขนะสามตัวแล้วนะตัวศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งตัว แล้วก็สองเจ็ดหนึ่งตัว ทีนี้เบอร์ได้เอ่อ ขึ้น แปดสองสองแปดเนี่ยโอเคอย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นเลขเป็นเลขเป็นเลขดีนะคะเป็นเลขที่ไม่ใช่เลขเสียนะคะสองแปดแปดสอง แต่ มันมีเลขแปดมาอยู่ข้างหน้าสองเจ็ดแปดเนี่ยเป็นอะไรที่ เป็นอะไรที่เรียกว่า infinity แล้วก็ถ้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ดีมีคู่เป็นคู่ที่ดีเนี่ย ก็โอเคอ่ะ ก็โอเคนะคะแต่ทีนี้มันมากลายเป็นแปดสองเจ็ด หมายความว่าหนี้สินเนี่ยมันจะมีวนเวียนตลอดมันคือมันไม่จบไง เพราะว่าเลขแปดเนี่ยมันก็แทนที่ด้วยอะไรที่แบบว่า เอ่อความหมายของเลขแปดนะคะเป็นความหมายที่ดีเป็นความหมายที่ดีแล้วก็หมายถึงอะไรที่อาจจะแบบ สีเทาๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้แต่ว่าก็ไม่ได้ว่าร้ายนะเลขแปดนะคะ แต่ถ้าเลขแปดไปจับคู่กับศูนย์อย่างเงี้ย เพราะบอกแล้วว่าเลขศูนย์ไม่ว่าจะคู่กับอะไรมันก็ไม่โอเค นะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อไปว่าเลขศูนย์คู่กับเลขอะไรแล้วมีแล้วเอ่อมันจะเป็นยังไงซึ่งของอเล็กก็มีค่ะอเล็กก็มีเลขศูนย์อยู่อย่างที่บอกว่ามีเลขศูนย์อยู่ในเบอร์ มีทั้งเลขศูนย์มีทั้งเลขสองเจ็ดนี่แหละ ก็นี่แหละค่ะเจ็ดสองสองเจ็ดเป็นเลขของหนี้สินจริงๆเลยสำหรับอเล็กเป็นเรื่องของหนี้สินและการใช้จ่ายที่ไม่รู้จักจบจากสิ้นวนเวียนใช้อยู่วนเวียนใช้เท่าไหร่ก็ก็ไม่หมดสักทีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของรายจ่ายนะคะก็คือนั่นแหละมีตลอดไม่จบเลยสักครั้งหนึ่ง ซึ่งเบอร์นี้ต้องย้ำอีกครั้งว่าเล็กใช้เองแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้ว ใช้มา ยี่สิบ กว่าปี ซึ่งซึ่งมันก็วนเวียนอยู่อย่างนั้นนะ มันไม่ มันไม่จบ แต่พอตอน ตอนหลังจากที่ไม่ใช้เบอร์นี้ไปแล้วอะ เออ มันก็รู้สึกว่ามันเหมือนเราแบบหลุดพ้นจากพันธนาการอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนั้นนะเนาะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับ คู่ต่อไปนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเลขอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ แค่นี้นะคะ Nice broadcast. Nice.